สวัสดีค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ งวดประจำวันที่ สอง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นสูตร สี่ ตัว สี่ ตัวชุดเดียวมาครบนะคะ ตัวเลขที่นำมาคำนวณนะคะ รอบนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยนะคะ คูณด้วย แปด บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วย และบวกด้วย เก้า คงที่ สูตรที่สองจะเป็นหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย สี่ และบวกด้วยหลักหน่วย สูตรที่สามจะเป็นหลักหมื่นบวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย หก บวกด้วย สาม คงที่ สูตรที่สี่หลักหมื่นบวกหลักพันบวกห้านะคะ สถิติย้อนหลังนะคะของสูตรนี้ทั้งหมด สาม งวดนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตัวเลขที่นำมาคำนวณจะเป็นวันที่ สิบแปด นะคะ ย้อนหลังหนึ่งงวด มาคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่วันที่ สิบแปด นะคะ สำหรับสูตรที่หนึ่ง หลักร้อยคูณด้วย แปด หลักร้อยก็คือ สาม แปด สาม ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ ใช้ตัวหลังก็คือเลข สี่ บวกด้วยหลักสิบก็คือ สาม บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วย เก้า คงที่ สี่บวกสามเท่ากับ เจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับ สิบสาม สามบวกเก้าเท่ากับ สิบสอง สูตรที่สองนะคะ หลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย สี่ สี่ สาม สิบสอง ได้ สอง บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข หก เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้ หนึ่ง หนึ่ง บวกหก เท่ากับ เจ็ด สูตรที่สาม หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย หก หก สาม สิบแปด บวก สาม คงที่ ห้า บวก เก้า เท่ากับ สิบสี่ สี่ บวก แปด เท่ากับ สิบสอง สอง บวก สาม เท่ากับ ห้า สูตรที่สี่นะคะ หลักหมื่นก็คือ ห้า บวกด้วยหลักพัน บวกด้วย ห้า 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 เป็น สิบ บวก เก้า เป็น สิบเก้า ตัวเลขคำนวณนะคะ ได้มาเป็น สอง เจ็ด ห้า เก้า ตัวเลขที่ออก สอง เจ็ด เก้า ห้า นะคะ สลับตำแหน่งนะคะ มาดูงวดต่อมานะคะ วันที่ ยี่สิบสอง หลักร้อยคูณด้วย แปด หลักร้อยก็คือ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า สิบหก ได้ หก บวกด้วยหลักสิบก็คือเลข เก้า หลักหน่วย บวกด้วย เก้า คงที่ หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบบวกเก้าเท่ากับสิบเก้า สูตรที่สองหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสี่ เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลขห้า แปด เก้า สิบ บวกห้าเป็นสิบห้าได้ห้า ต่อมาหลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยหก เจ็ด หก สี่สิบสอง บวกสามคงที่ สามบวกสองเท่ากับห้า สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบได้ศูนย์ ต่อมาหลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยห้า เท่ากับสิบนะคะ ได้ศูนย์เหมือนเดิม ตัวเลขที่คำนวณออกมาวันที่ยี่สิบสองนะคะ เก้าห้าศูนย์ศูนย์ มาดูตัวเลขที่ออกนะคะ ตัวเลขที่ออกนะคะ วันที่ยี่สิบห้าเดือนมิถุนาก็คือ เก้าศูนย์ศูนย์ห้า สลับตำแหน่งค่ะ ต่อมานะคะ หลักร้อยคูณด้วยแปด หลักร้อยเป็นศูนย์ คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะคะ บวกด้วยหลักสิบก็คือเลขศูนย์เช่นเดิม บวกด้วยหลักหน่วยเป็นห้าและบวกด้วยเก้าคงที่ เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ ต่อมาหลักพันก็คือเลขเก้า บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสี่ หลักร้อยเป็นศูนย์ บวกด้วยหลักหน่วยก็คือห้า เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ ต่อมานะคะ หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยหก หลักร้อยเป็นศูนย์ บวกสามคงที่ เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ใช้ตัวหลังก็คือหนึ่ง สูตรที่สี่หลักหมื่นก็คือเก้า บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยห้า เก้า สอง สิบแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม ตัวเลขคำนวณ สี่สี่หนึ่งสาม มาดูผลที่ออก สี่สี่หนึ่งสาม นะคะ งวดถัดมาเลยค่ะ หลักร้อยคูณด้วยแปด แปด สี่ สามสิบสอง บวกด้วยหลักสิบก็คือเลขหนึ่ง บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยเก้าคงที่ สอง สาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า สูตรที่สองนะคะ หลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสี่ สี่ สี่ สิบหก บวกด้วยหน่วยก็คือสาม สี่บวกหกเท่ากับสิบ บวกสามเท่ากับสิบสาม สูตรที่สามนะคะ หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยหก หก สี่ ยี่สิบสี่ บวกสามคงที่ สี่บวกห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สามบวกสามเท่ากับหก สูตรที่สี่ หลักหมื่นก็คือห้า บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยห้าคงที่ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ บวกสี่เท่ากับสิบสี่ ได้สี่ค่ะ สำหรับวันที่สองเดือนกรกฎาคมนะคะ ตัวเลขที่คำนวณได้ในรอบนี้ ห้า สาม หก สี่ นะคะ ชุดเดียวนะคะ มาดูสามตัวนะคะ สามตัวของสูตรนี้ สามตัวของสูตรนี้นะคะ ก็จะจับได้เป็น ห้า สาม หก ห้า สาม สี่ สาม หก สี่ แล้วก็หก สี่ ห้า อันนี้คือชุดสามตัวนะคะ มาดูสองตัวสองตัวสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะมีเป็น ห้าสาม ห้าหก ห้าสี่ สามหก สามสี่ และหกสี่ สำหรับตัวเลขนะคะของสูตรนี้ ได้เป็น ห้า สาม หก สี่ นะคะ ชุด สาม ตัวก็จะแบ่งได้ทั้งหมด สี่ ชุดนะคะ สูตร สอง ตัว สอง ตัวของสูตรนี้ก็จะเป็นทั้งหมด สอง สี่ หก หก ชุดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขนะคะ ก็สามารถนำไปเป็นแนวทาง ของสูตรของของงวดนี้ได้เลยนะคะ ผิดถูกก็ต้องขออภัยนะคะ เราไม่ได้แม่นนะคะ ก็ตามตัวเลขคำนวณเลยนะคะ ตามสูตรเนาะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ